หลังจากที่มีการเซ็นลงนามในสันติภาพที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลและนายฮุนมาเน็ต นะครับก็ ทุกคนก็หวังว่าสันติภาพมันจะเกิดขึ้นจริงหลังจากที่มีการลงนามกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนายฮุนมาเน็ตเนี่ยได้ทำตามจริงหรือไม่ประเทศไทยดำเนินการไปอย่างไรแล้วเขมรตกลงจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้เขมรต้องการอะไรไทยต้องการอะไรเราเสียดินแดนเพิ่มเติมหรือไม่นะครับรายละเอียดทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะวันนี้อาจจะแปลกตาไปนิดนึงเนื่องจากว่าผมไม่ได้สวมแว่นนะครับผมลืมเอาแว่นมานะฮะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหากับการบรรยายนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะก็สบายตาไปนะครับฉะนั้นตาผมก็โฟกัสไปที่กล้องอย่างเดียวนะครับเอาละครับเรื่องของวันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงกันนี่นะครับก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย หลังจากที่มีการลงนามสันติภาพที่กรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับประเทศมาเลเซียโดยมีนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับเป็นสักขีพยาน นะครับแล้วก็มีนายอันวาอิบราฮิมเนี่ยนะครับก็เป็นผู้จัดงานและเป็นสักขีพยานฝ่ายไทยและฝ่ายเขมรก็ได้ทำการพูดคุยและตกลงกันว่าเราจะมีการหยุดยิงกันอย่างชนิดที่เรียกว่า หลังจากหยุดแล้วเนี่ยจะต้องถอนกำลังออกไปด้วยเพราะไทยเนี่ยนะครับมีการเรียกร้องข้อปฏิบัติการในการเสริมสร้างสันติภาพนะครับทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันนะครับซึ่งข้อแรกแน่นอนครับก็คือเรื่องของการถอนกำลังพลข้อสองคือถอนอาวุธหนักนะครับหลังจากที่มีการลงนามแล้วต่างฝ่ายต่างบินกลับไปแล้วเนี่ยนะครับนายฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับก็ มีการสั่งให้มีการเคลื่อนพลออกนะครับมีการย้ายกำลังพลออกส่วนหนึ่งแล้วก็มีการขับเคลื่อนเอารถถังออกส่วนหนึ่งซึ่งถ้าเป็นไปตามข่าวก็มีจำนวนสองคันแต่ในขณะเดียวกันก่อนหน้านั้นนะครับเราจะเห็นภาพข่าวจากช่อง สื่อหลักแล้วก็ช่อง YouTube นะครับหลายๆช่องด้วยกันที่เขาเอามาลงกันว่าประเทศเขมรเนี่ย เขาใช้รถถังจำนวนมหาศาลเลยนะครับเป็นรถถังรุ่นเก่าก็คือ ที ห้าสิบห้า เนี่ยเอาเข้าไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตรงช่องช่องเขาขาด ที่มันอยู่ระหว่างนะครับภูมะเขือแล้วก็ปราสาทพระวิหาร เราเห็นภาพข่าวเนี่ยเขมรเนี่ยเอาไปเข้าไปอยู่นั้นนะไม่ต่ำกว่ายี่สิบ ยี่สิบคัน นะครับนั่นจากภาพข่าวเฉยๆนะครับคือความจริงนี่เรายังไม่รู้อีกว่าเขาเอาเข้าไปเท่าไหร่แต่ว่าในวันที่มีการสั่งเคลื่อนพลออกนะครับถอนกำลังพลแล้วก็รวมถึงการถอนอาวุธหนักออกเนี่ย นะครับเขมรเนี่ยได้ถอนออกมาจำนวนสองคันซึ่งไม่ได้มีการถ่ายทำข้างในว่าข้างในยังมีอุปกรณ์อะไรอย่างอื่นหรือไม่เช่นมีการสะสมปืนคอสะสมรถ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สะสมปืนรถถังอีกจำนวนหลายสิบคันที่อยู่ในแต่ว่าการเอาออกมานั้นมันมีแค่สองคันเท่านั้น ส่วนกำลังพลเนี่ยก็ถอนออกมาประมาณสองกองร้อยเท่าที่เราเห็นจากภาพข่าวอย่างอื่นเราไม่เห็นอีกเลยนะครับนั่นคือการที่เขมรต้องการนะครับแสดงให้โลกได้เห็นว่าเขมรเนี่ยได้ปฏิบัติตามข้อตกลงข้อเรียกร้องแล้วนะครับและหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีการตีความในหนังสือของการลงนามสันติภาพว่าไทยจะต้องเปิดด่าน ไทยจะต้องคืนเฉลยศึกไทยจะต้องทำปฏิบัติตามตามเงื่อนไขที่ได้ทำกันเอาไว้กับเขมรนะครับปรากฏว่าหลังจากที่มีการลงนามแล้วเนี่ยไม่ปรากฏว่าฝ่ายไทยจะเปิดด่านและไม่ปรากฏว่าฝ่ายไทยจะส่งคืนเฉลยศึกซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ทางเขมรเองก็ยกขึ้นมาเป็นประเด็นนะครับยกขึ้นมาเป็นประเด็นถามว่าทำไมเขมรถึงต้องยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นก็เพราะว่าเนื่องจากว่าเขมรเขาไม่ได้จริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ วันนี้นะครับเขมรได้เติมกำลังนะครับ อยู่ใกล้ๆกับปราสาทตาเมืองธมเนี่ยตอนนี้เขมรเติมกำลังเข้าไป แต่ว่ามันมีคำสั่งว่าห้ามทหารเขมรทุกคนทุกนาย ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณตาเมืองธมห้ามบันทึกภาพห้ามส่งภาพห้ามออนไลน์ห้ามทุกอย่างแต่เข้าไปเติม คือพูดง่ายๆว่า คราวนี้เขมรเริ่มรู้ฤทธิ์โซเชียลแล้วว่าการที่พวกมึงไปบ้ากันอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันทำให้ฝ่ายไทยทำให้โลกแม่งรู้ว่าเราเนี่ยตกลงทำตามข้อเรียกร้องหรือเราตกลงปฏิบัติการตามแผนสันติภาพที่เพิ่งไปทำกันเอาไว้หรือไม่ แต่วันนี้ นะครับมีคนไทยเนี่ย มีทหารไทยเนี่ยไปบันทึกภาพมาได้ว่าทหารเขมรเนี่ยนะครับเสริมกำลังเข้ามาแล้วก็มีรถหุ้มเกราะไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าหุ้มจริงได้จริงแล้วผมไม่ทราบแล้วก็มีการเสริมเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมาก นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าสิ่งที่เขมรอยากจะได้ต่อจากนี้ไกลไม่ใช่ปราสาทตาเมืองธมแต่เป็นพื้นที่รอบๆปราสาทตาเมืองธมซึ่งเขมรจะต้องเอาให้ได้ รวมถึงอะไรครับรวมถึงภูมะเขือ ทีนี้ถามว่าทำไมเขมรถึงกล้าเสริมกำลังและเอาอาวุธหนักเข้ามาก็เพราะเนื่องจากว่าเขมรเขาบอกว่าทางการไทยไม่ปฏิบัติตามเป็นไปตาม ปฏิญญานะครับในการลงนามในการลงนามเพื่อสันติภาพกรุงกัวลาลัมเปอร์ ถามว่าทำไมเขมรเขาเล่นตรงนี้ทำไมเขมรเขาถึงกล่าวหาว่าเราเนี่ยไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขก็เพราะเนื่องจากว่าเขมรมันไปตีความนะครับตามเอกสารหนังสือที่มีการลงนามกันเอาไว้พูดง่ายๆว่าคิดเองเออเองแล้วก็เล่นฝ่ายเดียวคือพูดง่ายๆว่าลูกโจรน่ะลูกเล่นของโจรมาเหลี่ยมนะอะไรมาเหนืออะไรอย่างเงี้ย ก็บอกไทยไม่ปฏิบัติตามข้อพันธสัญญากันในในในการลงนามหยุด สร้างสันติภาพนะครับก็คือหนึ่ง หลังจากที่เขมรอุตส่าห์ถอยให้แล้วถอนกำลังออกไปแล้วไทยไม่เปิดด่านเขาอ้างเหตุนี้ เขาอ้างเหตุที่ไม่เปิดด่านสองที่สิ่งที่เขาอ้างก็คือหนึ่งนะครับทางการไทยหลังจากไม่เปิดด่านแล้วยังไม่ส่งคืนเชลยศึกตามพันธสัญญาที่มีผูกพันเอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ใครๆก็รู้ว่าการเจรจาครั้งนี้ไม่ได้มีเรื่องของการพูดถึงเรื่องเขตแดนไม่มีการพูดถึงเรื่องการปล่อยตัวไม่มีการพูดถึงเรื่องของการเปิดด่าน แต่เขมรต้องการหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็ตีขลุงไปว่าทั้งหมดได้เจรจากันบนโต๊ะโดยมีสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นพยานและมีมาเลเซีย วันนี้เขมรเขาต้องการเอาตรงนี้ให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ปัญหาภายในประเทศถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเอาตรงนี้มาได้ เขาก็พร้อมที่จะโจมตีเขาเชื่อว่า เขมรเชื่อว่า ถ้ามีการโจมตีอีกครั้งหนึ่งมาเลเซียเนี่ยน่าจะได้เข้ามาช่วยรบหรือมาเลเซียอาจจะสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ น่าจะมีการดีลกันระหว่างนายฮุนมาเน็ตหรือนายฮุนเซนกับนายอันวาอิบราฮิมเพราะเนื่องจากว่านายอันวาอิบราฮิมหรือประเทศมาเลเซียเองก็มีผลประโยชน์ผูกมัดอยู่กับทางเขมร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องบ่อนการพนัน นะครับซึ่งเป็นบ่อนเดียวในกรุงพนมเปญเลยนะครับที่บ่อนของคนมาเลเซียของรัฐบาลมาเลเซียที่ไปลงทุนทำกันเอาไว้ตรงนั้นมีบ่อนเดียว ดังนั้นเขมรจึงมั่นใจว่าถ้าเกิดเปิดศึกครั้งนี้ไทยจะเสียเปรียบหนึ่งนะครับเขมรจะโจมตีสัญลักษณ์ของเราคือเรื่องการทำลายล้างสันติภาพสองเขามั่นใจว่านะครับมาเลเซียจะต้องส่งกำลังมาช่วยหรือไม่ก็ส่งอาวุธมาสนับสนุน ซึ่งแน่นอนหนึ่งในปัจจัยนั้นเป็นเรื่องของเครื่องบินรบนะครับที่เขมรเคยขอเครื่องบินรบของมาเลเซียมาจอดในฐานทัพอากาศของเขา ซึ่งเรื่องนี้มั่นใจได้เลยครับว่าเขมรไม่เลิกครับยังไม่เลิกแล้ววันนี้เขาตั้งเขาตั้งฐานติดกับตาเมือนธมเรียบร้อยแล้ว แล้วกำลังพลที่ถอนออกจากจุดหนึ่งก็มาอีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงนี้เท่านั้นเอง อยากจะให้พี่น้องจับตามองให้ดีนะครับ ผมถึงบอกไงว่ารอบสองเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ส่วนผลจะเป็นประการใดอนาคตจะเป็นอย่างไรฝากพี่น้อง เอฟ ซี ช่องป๋าหนุ่ยทีวีและเขมรวันนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็จับตามองกันให้ดีสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยลากันไปก่อน สวัสดีครับ